ย้อนแสง 320 FM 320 นะครับ ทรัพย์สมบูรณ์
ลากมันลงไปคอขาด
มื้อนี้มาเบิ่งทีมงานผู้บ่าวขับรถพ่วงครับมื้อนี้
ผู้บ่าวขับรถพ่วง
ครับ
มีบ่าวแทนคนหล่อ
แทน อันนี้เท่าไหร่ 727 เหรอ เด้ง 27 บ่รถ 27 เนาะ ใกล้สิออกแล้วตัวนี้ เต็มแล้วตัวนี้ อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งรถตัดอ้อยครับ ทีมงานผู้บ่าวทิว ผู้บ่าวเอสโซ โอ้ ย้อนแสงพี่น้องเอ้ย ย้อนแสง คันนี้สิออกแล้วครับนี่ มันเต็มแล้วนี่ นะ แต่ว่าของผู้บ่าวทิวนี่ ยังบ่ทันมีอ้อยพอลำครับนี่
คิวบวย คิวบวย
คิวบวย โอ้
โอ้ มาโรงงานมาขึ้น
โอ้ คันนี้คือหล่อแท้นี่
เฮ้ย
ซีรีส์ 500
คันหนึ่งยังงาม เพิ่นเอามาใหม่
เจ๊ต้อย
คันหนึ่งยังงาม เพิ่นเอามาใหม่
อันนี้เต็มไป
บ่ ไม่ใช่
บ่ทันใส่ตัวนี้ ใส่ของเอสโซบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
จักแรงเลยคันนี้ 300 คือกันบ่
เท่าใดพ่อ
38 บ่ปะ โอ้ กำลังได้สองมันตัวนี้ คันที่สองก็บ่ทันเต็ม ของเอสโซ เอาใส่ละรถตัดเฮา
โอ้ ตัดเข้าไปใน
โอ้ย โอ้ เหลือกันบ่หลายครับ เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าแถวเองนี่
ด้านดินแล้วเหรอ
แปลงนี่ แล้วเลย ฟ้าวว่าซั่น <laughs> รถกระเช้า โอ้ สิพากันเมื่อยเนาะ นอนเลย ไป คูโบต้า M98
แม่น ทีมรถแรง
ทีมรถแรงบ่
แม่น
ทีมรถแรง
เออ
M98 08 โอ้ ย้อนแสง ถ้าย้อนแสงวัน โอ้ สิพากันเมื่อยเนาะครับเนาะ นอนเลยครับ หลับปุ๋ยเลย โชเฟอร์ คักเนาะ โชเฟอร์เฮา บัดขี้โพบัดบ่เอา เอาแต่
นี่มาแต่แมคโครยังมาพี้อีกอยู่อยู่
<laughs>
โอ
ผู้บ่าวเอสโซ่ครับ
้ ขี่รถตัดปลา
สำบายครับนอนจุ๋ยเลยครับนี่
วิ่นหัววิ่นหัว
นี่ครับ รถเพิ่น ยางรอเลยนี่700
แรงที่สุดในโรงงาน
แรงกลัวลูกกลัวอยู่ในโรงงานอีกตัวนี้
แรงที่สุดในโรงงานเลย
กระเซ้าก็เป็นช่อทวีคือเก่าพี่น้อง อันนี้มาจากหม่องเดียวกันตัวช่อทวีก็ได้
แม่น
M98 รถแรงครับ ท่อซิ่งใส่ผู้ขับนี่
ทีมน้อยรถแรง
นี่บ่ ทีมน้อย
ทีมหน่อยลอยลีลาเนาะ
แม่น
เอ้ย
เจ้า ท้ายสเต็ปการเทรถเจ้าเบิ่งรถวิธีการได้หามาใส่เลยกับผู้นี้ เทนี่บ่ต้องได้เคลียร์เลยเทใหญ่
<laughs> ปวดปวดปวดเลยที นี่ละมือนั่น
มาเบิ่งมันห้วยเนี่ยมัน
อ่ะ
มันที่เนี่ยอันไป
โอ้ฝุ่นครับรถเจียวอยู่ไกลๆฝุ่นพี่น้อง เอาเบิ่งรถพ่วงไปก่อนเฮา คันนี้รอครับนี่ รอคือผู้ขับเหรอวะ รถประจำตำแหน่งของ ผู้บ่าวเอสโซนะครับ แม่นี่น่าจะเต็มแล้วนะครับเหลือแต่ลูกพ่วงลูกครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถตัดพี่น้อง โอ้อยากย้อนแสงอยู่พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ หูขวกขวกมาเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้วันนี้พามาเบิ่งรถ ตัดอ้อยนะครับ เช็คคอท็อปเช็ค8010นะครับ K43 KS43 อ่ะลากนี่85ครับ M8540 โอ้ กระเช้าก็เป็นของช่อทวีเหมือนเดิมนะครับ โอ้อยากย้อนแสงเด้อพี่น้องเลย ย้อนแสงอยากย้อนแสง ลมแรงพี่น้อง ลมแรง ไปทางหลังยังน้อยครับ เพราะมันย้อนแสงพี่น้อง โอ้ โอ้ ย้อนแสงนะครับ ไอ้กุ๊ก อ่ะ ฮอดแดนแล้วพี่น้อง น่าจะโวยลงมาทางพุ่นนะครับบัดนี้ โอ้ กระเช้าก็เป็นของ ช.ทวีคือเก่านะครับ เช็ค 8010 นี่สแตนด์บายรอครับ เพราะว่าทางพุ่นนี่เต็มแล้วนะครับ อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง เต็มแล้ว ผมสิไปใส่อันไหน KS 43 เช็ด IH ฮอตท็อป 8010 แย่ VIP พี่น้อง โอ้ ไงพี่น้องไง ยอดแสงนะครับ อ่ะ มาเบิ่งการเทครับ ใส่ไฮดรอลิกนะครับ ดันขึ้นไปพี่น้อง แล้วก็มีไฮดรอลิกอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวดันก้น ปุ้ย <laughs> บึ้ม อ่ะ ยังเหลือครับ ยังเหลือ น่าจะไปเทฝั่งพุ้นบัดนี้นะครับ เอาไปเทฝั่งตรงข้ามนะครับ ช.ทวี นะ สำหรับกระเซ้าครับ ยางใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย เอาเทียบไหมครับ เทฝั่งนี่บาด ผู้บ่าวเอสโซ่ครับ เอสโซ่ เคส 8010 นะครับ เป็นรถโรงงานพี่น้อง รถโรงงานนะครับ ทีมงานของผู้บ่าวเอสโซ่มื้อนี้พี่น้อง สำหรับทีมงานรถพ่วง ทรัพย์สมบูรณ์ เอา <laughs> เหี่ยก็มีครับ เหี่ยก็เพิ่นก็มีพนักงานเก็บนะครับ เก็บใส่กระสอบ ซี่ละพี่น้องนั่น น่าจะเต็มแล้วของผู้บ่าวเอสโซ่นะครับ ซีรีส์ 500 โอ้ บ่แม่นซีรีส์ 500 ตัวครับพี่น้อง ลืม รถผู้บ่าวเอสโซ่นี่เป็น S700 นะครับ S700 โอเคแล้วบาด <laughs> ยังเหลืออีกนิดนึงครับ พอเต็ม พุ้น ฝั่งทางหน้าก็ยังนะครับ แม่ บ่เต็มก็รอ บ่เต็มก็รอ ผู้บ่าวทิวนะครับ ก็อยู่กับทีมงานเอสโซ่นะ ผู้บ่าวทิว ที่การ โชทวี ไป โอ้โห ใบอ้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิตั้งลำถ่านะครับ เพราะว่าทางพุ้นน่าจะเต็มแล้ว โอ้ บรรทุกได้ประมาณ 7 ตันกว่าๆ หรือ 8 ตันพุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับกระเซ้านะครับ รถไถพ่วงลาก 85 นะครับ M8540 มีสองคันครับ M98 นะครับ M9840 อันนี้ โอ้ ถังน้ำมันใหญ่พี่น้อง 38 นะครับ 380 ซีรีส์ 500 อันนี้เต็มแล้วครับ พร้อมจะออกแล้วนะครับ พร้อมจะออก อันนี้อีซูเดก้านะครับ น่าจะประมาณ 27 นะครับ 27 เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี่ถึงแดนแล้วนะครับ M9808 รุ่นนี้ใช้ระบบพวงมาลัยนะครับ เคส 8010 นะครับ โอ้ เสียงหยังล่ะ โอ้ นี่เสียงแนวตัดใบนะครับ ถ่ายได้ฝั่งเดียวพี่น้อง ขาขึ้นมานี่ถ่ายบ่ได้แล้ว ย้อนแสงพี่น้อง ต้องดักเอาครับ ดักเอา โอ้ย ช่วงนี้บ่ค่อยงามครับ มีหม่องงามหม่องบ่งามพี่น้อง มันเป็นอ้อยตอ บ่แม่นอ้อยยอดนะครับ KS 43 เคส 8010 โอ้ ยาวยาวยาวย โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้อง อ่ะ เมื่อยขาครับ ย้อนแสงพี่น้อง ย้อนแสง โอ้ บ่เห็นหยัง โอ้ย มันเต็มแล้วนะนี่เนาะ เต็มแล้ววะ อ๋อ เต็มแล้วครับ โอ้ย เข้าตาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่แว่นตานะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ